หลังจากจีนเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่ง จีนยังคงส่งเสริมการเล่นกีฬาฤดูหนาวอย่างต่อเนื่อง โดยในพื้นที่ทางตอนใต้ของจีน มีผู้ที่ชื่นชอบและสนใจกีฬาฤดูหนาวเพิ่มขึ้นอย่างมาก บริษัทด้านการวิจัยคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ภาคการกีฬาของจีนจะมีมูลค่ากว่า ห้า ล้านล้านหยวน หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านล้านบาท โดยกีฬาน้ำแข็งและหิมะจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือ ห้า ล้านล้านบาท สถาบันวิจัยการท่องเที่ยวจีนคาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กิจกรรมการท่องเที่ยวและพักผ่อนที่เกี่ยวกับหิมะและน้ำแข็งจะมีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าพัน ล้านครั้ง สร้างรายได้กว่า เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณ สามจุดหก ล้านล้านบาท ขณะที่ผู้ให้บริการการท่องเที่ยวออนไลน์ของจีนก็ระบุว่ามีการค้นหาเกี่ยวกับสกีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อน และการจองสกีรีสอร์ทกิจกรรมที่เกี่ยวกับสกีก็เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมา โดยผู้ที่สนใจมากที่สุดคือผู้ที่อยู่ในภาคใต้และตะวันออกของจีน อย่างเช่นเซี่ยงไฮ้ เจียงซู กวางตุ้ง หูเป่ย และเจ้อเจียง นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานสมุดปกขาว ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เรื่องอุตสาหกรรมสกีของจีน ระบุว่าจีนมีสกีรีสอร์ทเกือบ เจ็ดร้อย แห่ง ประมาณ ห้าสิบ แห่งอยู่ในเจียงซู เจ้อเจียง เซี่ยงไฮ้ ขณะที่เจ้อเจียงมีสกีรีสอร์ท ยี่สิบสาม แห่ง ซึ่งมากกว่า สิบ แห่งเป็นสถานที่กลางแจ้ง ปัจจุบันจีนมีสถานที่เล่นสกีในร่มที่มีพื้นที่หิมะมากติด สิบ อันดับแรกของโลก โดย สาม อันดับแรกอยู่ที่ฮาร์บิน กวางโจว และเฉิงตู